สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแซนด์วิชทูโทนตราฟาร์มเฮ้าส์นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบไส้ช็อกโกแลตและก็ไส้สตรอเบอรี่นะจ๊ะก็จะมี2อันนะครับนี่เดี๋ยวเราลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีแป้งสาลีนม ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อาจจะมีสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งไข่ปลาถั่วเปลือกแข็งไข่อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็เขียนด้วยนะครับว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมออกกำลังกายนะนี่จ้านี่ให้เป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็คือขนมปังหนึ่งแผ่นแหละครับ แล้วก็มาแปะแปะแปะกันนะครับแต่ว่าเขาใส่เป็นสองข้างนะนี่โอเค โอเคนะกลิ่นหอมคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ ตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่วะ13 บาทนะครับเฮ้ยถ้าเทียบกับราคาเนี่ยให้ผ่านเลยนะทำได้ดีมากนะครับอย่างแรกก็ขนมปังนะครับเป็นแบบ ตัดขอบนะครับซึ่งเป็นนิ่มอยู่แล้วตามสไตล์ฟาร์มเฮาส์แล้วก็ในส่วนนะครับที่เป็นเนี่ยสตรอเบอรี่เห็นไหมนี่สตรอเบอรี่เยิ้มๆแบบเหมือนในรูปเลย แต่ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตดู เห็นไหมนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับราคาเนี่ยให้ผ่านนะแต่ เนี่ย ถ้าช็อกโกแลตนะครับได้เท่าสตรอเบอรี่จะอร่อยมากสตรอเบอรี่เขาแบบว่าเป็นแยมอะรสชาติดีเลยช็อกโกแลตก็ถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่าดูสิให้มากระจึ๋งหนึ่งไม่เยอะนะครับถ้าเกิดคุณให้ช็อกโกแลตเยอะๆเนี่ยเท่ากับสตรอเบอรี่เฮ้ยมันจะอร่อยมากนะครับก็ถ้าเป็นไปได้คราวหน้าขอช็อกโกแลตจำเยิ้มเท่ากับสตรอเบอรี่เนาะมันจะอร่อยมากนะครับเฮ้ยตัวนี้อร่อยผ่านอ่ะสตรอเบอรี่อร่อย ช็อกโกแลตก็อร่อยเสียดายช็อกโกแลตมันไม่เท่าสตรอเบอรี่นะครับโอเคครับเพื่อจบการ รีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับทั้งแบบกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ